วิธีเลี้ยงแมวให้ร่าเริงอารมณ์ดี วิธีเลี้ยงเจ้านายแมวเหมียวให้ขี้เล่น ร่าเริงอารมณ์ดี เหล่าคนเลี้ยงแมวเพื่อเป็นเพื่อนแก้เหงาก็อยากที่จะให้แมวร่าเริงอารมณ์ดีและเล่นกับเราเสมอ แต่บางครั้งก็อาจจะเจอเวลาที่เจ้าเหมียวอารมณ์ไม่ดี ไม่ร่าเริงซึ่งจริงๆแล้วอาจจะสาเหตุที่ทำให้เจ้าเหมียวอารมณ์บูดบึ้ง แต่ก็มีวิธีทำให้อารมณ์ของน้องแมวกลับมาดีเช่นกัน บทความนี้จึงรวมรวบสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแมวให้ขี้เล่นอารมณ์ดีมาฝาก อย่าทำให้เหมียวอารมณ์ไม่ดีเชียวนะ ถึงแมวของคุณจะมีอุปนิสัยเป็นแมวขี้เล่นอารมณ์ดีร่าเริง แต่บางครั้งแมวก็มีมุมที่อารมณ์เสียได้เหมือนกัน ซึ่งจะส่งผลสุขภาพจิตของน้องแมว หากรู้และเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง ซึ่งสาเหตุอาจจะเกิดจากการเข้ากันไม่ได้กับสัตว์ตัวอื่นที่เข้ามาใหม่ การถูกปล่อยให้อยู่เพียงลำพังในห้องหรือบ้าน การไม่มีที่ให้ลับเล็บการเดินทางและการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ในบ้านที่แมวเคยสร้างกลิ่นประกาศอาณาเขตไว้แล้ว ทั้งหมดนี้อาจจะทำให้เจ้าเหมียวที่เคยอารมณ์ดีขี้เล่นตลอดเวลาเกิดความเครียดและไม่อยากเล่นกับใคร ซึ่งต้องรีบหาขนมแมวเวเลียมาเอาใจให้หายงอนโดยด่วน ถ้าหากคุณไม่ได้ทำให้น้องเหมียวงอนเลย แต่แมวนอนทั้งวันไม่ยอมเล่นด้วยซะอย่างนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าน้องแมวเก็บแรงเอาไว้เล่นตอนดึก เพราะตามธรรมชาติของแมวเป็นสัตว์ใช้ชีวิตกลางคืน นอนกลางวันทางแก้คือคุณต้องปรับเวลาของแมวโดยการให้นอนกลางคืนแล้วใช้ชีวิตกลางวันแทน ด้วยการเปลี่ยนเวลาให้อาหารและหากิจกรรมให้แมวทำตลอดวันจนเหนื่อยหลับ ไม่เช่นนั้นคุณจะโดนปลุกมาเล่นด้วยตอนกลางดึกแน่นอน แมวขี้เล่นร่าเริงจะมีความชอบส่วนตัวคือชอบเล่นกับคนหรือเล่นกับของเล่น ดังนั้นการเลี้ยงแมวให้แมวน้อยแฮปปี้เสมอ คือการมีของเล่นให้ที่ชอบมีคอนโดแมวให้ปีนป่ายและลับเล็บ มีระเบียงให้ออกไปชมวิวและชมนก ซึ่งแมวเหมียวจะชอบมาชมนกมากๆเลย หรืออาจจะพาออกไปเดินเล่นบริเวณบ้าน โดยมีสายจูงหรือรถเข็นและที่สำคัญเจ้าของต้องมีเวลาเล่นด้วยเสมอ เพราะเจ้าของคือคนที่เหมียวต้องการมากที่สุด